สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อที่ลูกค้าบอกว่าให้เราขยายนะคะ ขยายข้างออกเท่าที่จะขยายได้ แต่ทีนี้เรามาดูตะเข็บแล้วนะ ตะเข็บมันมีไม่เยอะนะคะ มีนิดเดียว แต่อาการของลูกค้าเราคิดว่าลูกค้าน่าจะสวมยากนะคะ น่าจะสวมยาก เพราะว่ามันเป็นผ้าลินิน มันไม่ใช่ผ้ายืด มันสวมยากเพราะอะไร มันสวมยากเพราะว่า มันเป็นผ้าไม่ยืดใช่ไหม แล้วเขาก็ให้สวมลงเนี่ย มันจะติดตรงไหล่นะคะ แต่เขาก็มีซิป มาให้นะคะ ที่คอหลังก็มีแค่นี้นะ แทนที่จะใส่ซิปยาวลงไปเลยก็ไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวใส่แค่นี้ลูกค้าก็สวมยาก ทีนี้เราก็เลยจะมาเพิ่มซิปให้ลูกค้านะคะ ที่ตะเข็บข้างหนึ่งเส้นนะคะ ซิปจะต้องอยู่ซ้ายมือ เพื่อนๆอาจจะเห็นอยู่ขวามือในกล้องนะคะ แต่ว่าจะต้องอยู่ซ้ายมือเรานะ เนี่ยซ้ายมืออันนี้มือซ้ายเรานะคะ เนี่ยอยู่ข้างนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้อง เลาะตะเข็บออกมา เนี่ยเลาะตรงนี้ออกมาเนาะ แล้วเราก็มาเย็บ ย้ำก้นซิปไว้นะคะ ต้องเพิ่มซิป ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะ เราขยายมันอาจจะไม่พอ ให้ลูกค้าสวมได้ เราก็เพิ่มซิปไปให้ลูกค้าเลยหนึ่งเส้นนะคะ เราก็จะเย็บย้ำลงมาประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งลงมานะคะ ย้ำก้นไว้ขนาดนี้ เสร็จแล้วเราก็เลาะตะเข็บเดิมออกนะคะ เลาะตะเข็บเดิมออก วิธีเลาะด้ายโพ้งนะคะ เราก็ดึงด้ายที่เป็นเส้นเย็บแบบนี้นะคะ ขึ้นมา เนี่ยแล้วเราก็ลูดได้เลยนะ เนี่ยมันก็จะหลุดออกมาเลยค่ะ ทั้งยวงแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นด้ายโพ้งนะ ส่วนด้ายเย็บนะคะ ส่วนด้ายเย็บเราก็เลาะปกตินะคะ เนี่ยเลาะปกติ มันจะเร็วนะคะ ถ้าหากว่าชอบวิธีการสอนของพี่นา หรือว่าวิธีการทำของพี่นา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ งานซ่อมผ้าเราจะต้องคิดวิธีที่เร็วแล้วก็สวยนะคะ ถ้าเรามัวไปนั่งแบบว่า ทำแล้วรีด มันก็ช้า อีกอย่างหนึ่งเราคิดค่าแรงไม่แพง เรามัวไปรีดมันก็เปลืองค่าไฟเราด้วยเนาะ เนี่ยพอหลุดออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ไปโพ้งตะเข็บนะคะ โพ้งตะเข็บให้เรียบร้อย พอเราโพ้งมาเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หาซิปมานะ ซิปจะใช้สีขาวหรือสีเหลืองก็ได้ดูในหนึ่งตัวสีในหนึ่งตัว สีในตัวเนี่ยหนึ่งสี แล้วเราก็เอาหัวซิปทาบแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไปตึงจนถึง ตำแหน่งที่เราขีดไว้ เราก็ติ๊กนะคะ ติ๊กรอย เสร็จแล้วเราก็เข้าซิปได้เลย เราเข้าซิปนี่เราจะเข้าจากชายขึ้นมานะคะเพื่อให้ลูกค้าเขารูดซิปขึ้นแล้วก็สวมใส่ได้สะดวก แต่อาการของลูกค้าก็คือให้มาขยายข้างแต่เราคิดว่าขยายข้างอ่ะมันได้แค่ เซนเดียวรวมทั้งหมดสองข้างอ่ะมันได้แค่2 เซนมันอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้านะคะ ก็เลยเพิ่มซิปไปให้ลูกค้า ช่างพี่นายังรับอยู่นะคะพี่นายังรับอยู่ เพราะว่าเมื่อวานก็มีมา ลองงานคนหนึ่งนะเขา บอกว่าเขาเย็บงานหน้าร้านมาเขาก็จะทำเป็นแนวหน้าร้านคือมันก็ จะช้า ถ้าทำแนวหน้าร้านอะเนาะแบบใส่ซิปก็ต้องเย็บล็อกก่อนอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราเย็บหน้าร้านอะเราต้องเย็บ ล็อกแล้วเดินด้ายห่างก่อนอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคนที่ทำงานหน้าร้านมาน่ะเขา เรียกอะไรอ่ะเขาจะเน้น วิธีทำแบบงานหน้าร้านเขาจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองว่า จะทำยังไงให้มันเร็วอะไรเงี้ยเนาะพี่นาก็เคยเป็นแบบนั้นนะ แต่ในเมื่อเราเดินมาเรื่องงานซ่อมผ้าแล้วเราก็ต้อง เปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงในที่นี้หมายถึงว่าทำให้เร็วขึ้นแล้วก็เรียบ เร็วแล้วก็สวยด้วยนะไม่ใช่ว่าเร็วอย่างเดียวนะคะ งานหน้าร้านอะเย็บไม่สวยแต่เราเอาไปรีดมันก็อาจจะสวยได้แต่ถ้างานซ่อมเนี่ยเราจะต้องแบบเย็บครั้งเดียวให้สวยไปเลยเพราะว่าเราไม่รีดนะรีดก็เปลืองไฟ มันจะไม่คุ้มกับ ค่าแรงที่เราเรียกลูกค้านะคะ เสร็จแล้วเราก็จับตรงนี้นะคะจับซิปเนี่ยเห็นไหมคะให้เป็นลักษณะตรงแบบนี้ถ้าหย่อนแบบนี้ไม่ได้นะคะรูดผิดนะ มันจะ รูดแล้วฟันซิปมันจะเสีย เราก็เอามือจับไว้นะคะแล้วเราก็ มาเย็บใส่เลย เมื่อก่อนพี่นาทำงานหน้าร้านพี่นาก็มาทำงานแบบซ่อมผ้าแบบเร็วๆแบบนี้ไม่ได้แต่ก็ พยายามฝึกอะพยายามฝึกให้มันให้ตัวเราเปลี่ยนแปลงอะเนาะ อยู่ๆเราจะไปเป็นแบบว่า ต้องทำแบบงานหน้าร้านเสมออะไรเงี้ยมันก็ช้าไงช้าแล้วทีนี้เราก็จะไปเรียกลูกค้าแพงไม่ได้ แพงเหมือนที่เราทำงานซ่อมผ้าที่แบบตัดตัวนึงหลายๆตังค์อะมันทำไม่ได้ งานแก้งานซ่อมลูกค้าก็ต้องการดีด้วยถูกด้วยเนาะ แต่การรีดมันไม่ใช่การแก้ปัญหาว่าทำให้งานสวยเนียบนะคะถ้าหากว่า เราเย็บ สวยเลยสวยเลยแบบงานซ่อมแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะไปยิ่งรีดมันก็ยิ่งสวยแต่ถ้าเราเย็บไม่สวยแล้วพยายามไปให้เตารีดช่วยเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะคะ งานหน้าร้านบางคนใช้ทั้งน้ำยาทั้ง น้ำยาอัดกลีบอะไรอ่ะพี่นาไม่เคยใช้นะคะใช้แต่น้ำ เพราะว่าไม่ชอบรีดแบบเป็นทรงเป๊ะๆต้องให้รีดแบบว่า เสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูนะคะความเรียบร้อยก้นซิป แล้วก็เปลี่ยนตีนผีกลับไปเย็บ เสร็จแล้วเราก็ตัดก้นซิปนะคะให้เท่ากับ แขนที่เราจะต้องเข้าคืนให้ลูกค้าเลยเนาะแล้วเราก็เย็บเข้าเก็บหัว ซิป เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บหัวซิปตรงนี้นะคะที่เรารูดขึ้น เนี่ยเราก็พับนะคะพับให้ชนที่เราหัวซิปพลาสติกที่เรา เอามาแล้วเราก็พับตรงนี้ครั้งหนึ่งนะเพื่อที่เราจะพับเย็บชายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับออกมาแบบ เช็คให้หัวซิปตรงนี้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปพับเย็บ ชายที่เราเลาะออก เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หัวซิปก็เท่ากันแบบนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็โค้งไปเลยนะคะ เข้ากับวงแขนไปเลย มีเท่านี้แหละจ้า ชอบกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ